สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะคะ รับฟังในคลิปนี้นะคะ สวัสดีชาวราศีพิจิกค่ะ คนที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะ เรามาดูดวงเรื่องการงานการเงินความรักของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์กันดูนะคะว่าดวงของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาดูเรื่องการงานกันก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดวงการงานถือว่าดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่า เปรียบเทียบย้อนกลับไปเนาะ ที่ผ่านมาเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ อุปสรรคที่เคยทำให้คุณหนักใจนั้นก็จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นเนาะดวงค่อนข้างที่จะค่อยๆไต่ระดับดีขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับเรื่องการเงินคุณจะสามารถหารายได้ได้มากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยมีเรื่องปัญหาการเงินการทองให้หนักใจเท่าไหร่เนาะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แม้ว่าเงินก้อนใหญ่จะยังไม่มาแต่ก็มาแน่นอนนะคะ ค่อยๆรอๆนิดนึงใจเย็นๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าเงินเข้าต่อเนื่องนะคะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ เรื่องของความรักเนาะสำหรับคนที่เกิดชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูคนที่มีคู่กันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ยังรักและก็ดูแลกันในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ ดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ งานการเรือน เรื่องในบ้านเรื่องนอกบ้านก็ ดูแลกันไปนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะสำหรับคนโสดเนาะหากรักใครช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ารักนี้ต้องใช้เวลาสานต่อกันอีก มากๆค่ะ ใจเย็นๆนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสำหรับเลขเด็ดของคุณนะคะ ใน เดือนนี้นะคะกุมภาพันธ์ชาวราศีพิจิกได้แก่เลข 9 ค่ะ สำหรับ นำไปเสี่ยงดวงหรือว่าไปเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเนาะอย่าลืมนะคะเลข 9 เลข 9 แล้วก็ วิธีการเสริมดวงเนาะ ก็อยากให้ชาวราศีพิจิกนั้นไปทำบุญถวายสังฆทานอาหาร เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาที่ดีนะคะ อยู่แล้วก็จะให้ดวงที่ดีอยู่แล้วเนี่ยดีมากขึ้นมากขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนต่อไปนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นดวงคร่าวๆเนาะดวงกว้างๆไม่ได้เจาะจงให้กับผู้ใดดวงผู้ใดผู้ใดคนหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ